เอามึงต้องทำอะไรเนี่ยต้องทำอะไร
เอาหมื่นหมื่น
ทำอะไรทำอะไร
เอาเอาแมลงเข้าตา
อะไรเลยเออมึงเอาไงฮะอ๋อมันแมลงเข้าตาโอ้โหเป็นห่วงเป็นห่วงจริงๆเป็นห่วงเหลือเกิน
เอาเป็นห่วง
แม่แม่เมื่อกี้
แม่
เมื่อกี้แม่ข้างหน้าบอกโอ้โหตาเล็กๆแค่นั้นยังเข้าไปได้
เออ เออ แม่นซะด้วยนะ
เออ
แม่นไง
เออได้ไง
อืมตามีอยู่แค่นั้นนะ
เข้าไปเลย
แป๊บหนึ่งนะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าแมลงเข้าตาอาจจะเป็นอ่าแมงมีพิษ
แล้วตาสวยๆอย่างกูก็ไม่เข้าใช่ไหมน่าจะเข้าไอ้นี่จะได้ตาสว่างทันที
ฮะอ๋อโอ้อันตรายมากเลย
ทำไมอ่ะ
แมงตดไหวไหมเนี่ยไหวเปล่าไหวไหมนะมันไม่ใช่มึงเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ไหว
มึงไหวไหมเนี่ย
ไหว
โอ้โหเนิ่นซะด้วย
ไหวจริงไหม
จริง
เสียงมึงเหมือนไม่ไหว